เดินเข้ามาเมื่อกี้ เอ้ยเล่นกับงูอ่ะ งูฉกไปห้าที อี พี นี้ก็ชิวๆอยู่กันร่มรื่นครับที่ Villa La Flora นะครับ กับคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งครับ ผู้ชายสายหวานอย่างผม <laughs> กินเค้กไปดิรออะไร
คืนนี้ได้เชื่อหนูว่า ขนาดเมาแป้นพี่โหน่งยังไม่ได้
ในทริปนี้เราก็เดินทางต่อครับ แล้วก็ยังอยู่ในจังหวัดเดิมนะฮะ ซึ่งในสถานที่ต่อไปนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากที่แรกที่เรากางเต็นท์นะครับ แต่เดี๋ยวตรงนี้เราจะแวะกินข้าวเช้ากันก่อนก่อนที่จะเข้าไปกางเต็นท์อีกทีนะครับ
จริงๆแล้วทางหลักเราถ้าเกิดว่าเรามาจากบ้านเลยก็จะไม่เจอทางนี้ใช่ป่ะ
ไม่เจอ อันนี้เราจะไปอีกที ใส่นมสดไหมคาร์เนชั่นใส่ปะไม่ใส่
ปกติเขาเขาใส่อะพี่
ไม่ใส่
อ๋อเหรออ๋อเหรอเอาว่าลองเอามาก็ได้ครับ <laughs> คนนั่งกินร้านเดิมพี่เขาจับเราได้
โอเลี้ยงยกล้อ อยู่ตรงแยกบ้านถ้ำเสือพอดีเลยอะบังเอิญอะว่ามันโผล่มาเส้นนี้เลยแวะมาอุดหนุนพี่เขาเหมือนเดิม
เออ โอเลี้ยงยกล้อโอเลี้ยงยกล้อ
ใส่นมสด
อืมถ้าไม่ใส่นมสดก็คือโอเลี้ยงเฉย
ที่จอดรถจะอยู่ฝั่งตรงข้าม
แต่ไปถามเขาก่อนว่าเข้าไปข้างในได้ไหม
อืม น่าจะให้เอารถลงไปได้ ก็จะเป็นสไตล์อังกฤษนะเนี่ย มี
ที่กางเต็นท์อยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ด้านล่างค่ะเดี๋ยวจะมี
มีคนมากางเยอะไหม
อ่ะ
วันเนี้ย
วันนี้มีสิบท่านค่ะ
กี่คนกี่คนนะ
สิบท่าน
สิบเต็มพอดีนึกว่าจะไม่มีใครซะอีก
<laughs> เขาจำกัดสิบคนนะเต็มตลอดอยู่แล้วสามารถเอารถจอดได้แค่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะมีพนักงานมาขนให้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในคาเฟ่ตากแอร์รอเวลาครับร้อนมาก แต่ข้างล่างมันร่มรื่นมากนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันไกล จริงๆแล้วมันไกลมันไม่ไกลหรอกแต่พื้นที่อ่ะมันเป็นทางต่างระดับกันมาก ซึ่งเดินลงบันไดสี่ขั้นอ่ะมันโคตรสูงอ่ะอยู่ข้างบนเนี่ยเหมือนเราอยู่ตึกชั้นที่สามอ่ะแล้วก็ต้องเดินลงบันไดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สถานที่เขาสวยนะ สวยติดน้ำคือโอเคเลยแหละน่าเล่นนะฮะก็มาอยู่กันที่หนึ่งนะครับของแถวแถวแก่งกระจานนี่แหละ Villa La Flora ก็เจอกันสำหรับคนตื่นเต็นท์ในที่ที่สองครับพักให้หายเหนื่อยแล้วไปกางเต็นท์กันต่อครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผู้ชายสายหวานอย่างผม <laughs> กินเค้กไปดิรออะไร
โค้งน้ำน้ำต้องไหลแรงอย่างนั้นนะ โอเคปะ
โอเคชอบ
มันร่มรื่นฮะ
ร่มรื่นมากแล้วก็ดูเป็นแบบส่วนตัวดีค่ะ
ดูฝั่งนู้น เด็กๆเล่นกันแบบสนุกสนานมาก ตลอดเส้นแม่น้ำอะก็จะเป็น ที่พักเป็นโฮมสเตย์เป็นรีสอร์ทอะไรเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวก็จะกางเต็นท์แล้วก็หันหน้าออกไปทางนู้นนะ ไป เราไปกางเต็นท์ดีกว่า แล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างครับ กางเต็นท์
วิลล่า
Villa La Flora ที่นี่ก็มีคาเฟ่ เดินเข้ามาเมื่อกี้ เออเล่นกับงูอ่ะ งูฉกไปห้าที งูมันขวางหน้าประตูอยู่ไม่รู้งูอะไรตัวสีน้ำตาลไม่ไม่ทันได้ถ่ายเอาไว้มัวแต่คิดว่าต้อง
งูทางมะพร้าว
ต้องไล่ไม่ให้มันเข้ามาในร้านอ่ะ มันจะเข้า มันจะเลื้อยเข้ามาในคาเฟ่ผมก็เลยเอาขากล้องเขี่ยเขี่ยมันก็ฉกฉกอยู่อย่างนั้นอ่ะ สำหรับที่นี่อะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาแคมปิ้ง ต่อหนึ่งวันเนี่ยเขา จำกัดจำนวนคนเข้ามาแคมปิ้งได้ สิบคน
สิบคน คือแล้วแต่คุณจะกางกี่เต็นท์ก็ได้แต่ว่าพื้นที่ให้เข้าสิบคนไง
หรือว่า อ๋อโอเค อาจจะมาเต็นท์นึงอาจจะมาห้าคน ที่เหลือก็ได้อีกห้าคนอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นกลุ่มเดียวกันเหมาลานอะได้ยี่สิบ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ให้เกินยี่สิบเนาะ
อืม
ก็เป็นกลุ่มเดียวไปเลยปิดลาน
อ๋อโอเค แล้วค่ากางเต็นท์ที่นี่เท่าไหร่อ่ะ
ค่ากางเต็นท์ คนละสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
คนละสี่ร้อยห้าสิบต่อวันต่อคืน คือ คือมีสระเขามีสระว่ายน้ำไหมคะที่เนี่ยเขาให้เล่นสระว่ายน้ำได้แล้วตอนเช้าเขามีอาหาร
อืม อาหารอ๋อ
เช้าเสิร์ฟเช้าเช้าเราก็กินได้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว
มีอาหาร อืม ดีนะร่มรื่น ก็ที่นี่เขาก็มีเป็น เป็นรีสอร์ทใช่ปะ เป็นที่พัก
เป็นในตัวเลยค่ะ
ที่ ก็จะเป็น แนวแนวกับสวนอังกฤษเลยครับ
ร้านสไตล์รีสอร์ทเขา
อืม เป็นประมาณนั้นเลยสไตล์อังกฤษอังกฤษ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาพักก็ลองไป search ดูครับว่าราคาเขาอะไรยังไง แต่คนที่มากางเต็นท์เนี่ยก็ ขึ้นไปว่ายน้ำได้นะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเราจะอาบน้ำก็คือจะอยู่ข้างๆสระว่ายน้ำนะฮะ โดยรวมที่นี่ก็โอเคดีบริการดีครับ แล้วก็ พูดถึงที่จอดรถที่จอดรถ
ค่าแอร์ด้วย
ที่จอดรถเนี่ยเขาจะอยู่คนละฝั่ง กันเลยนะฮะกับที่เรากางเต็นท์น่ะกับที่พักด้วย นะครับ แต่เขาจะ มีคนน่ะขับมอเตอร์ไซค์ ขับรถเป็นมอเตอร์ไซค์สาม
สามล้อ
สามล้อไว้พ่วงขนของอะครับอ่าไว้ขนของมาให้เราอย่างผมเนี่ยขนของมาเต็มเลยก็ขนสองรอบเขาก็ขน จากรถ หยิบมาวางให้เราเลย เราจะกางเต็นท์ตรงอ่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหนก็บอกเขาเขาก็มาวางให้เราเลย แต่เขาไม่ได้จัดให้นะเราก็มามาอ่าเราก็มาจัดเต็นท์เองนะฮะ
แต่แค่ยกมาให้เราก็ถือว่าเบามากเลย
อืมก็ ใช่ก็ยกมาให้ถึงที่นะ
ใช่
อืม ไม่ใช่ยกไปกองไว้แล้วเราก็ขนมาที่ที่เราจะกางเต็นท์อีกทีหนึ่งยกมาให้ถึงที่เลย ครับ ก็ โอเค ฝั่งตรงข้ามก็เป็นรีสอร์ทเขาก็เล่นน้ำกันดูเพลินๆเด็กๆนะที่นี่ไฟฟ้าใช้แอร์อะไรได้ปกตินะครับ
ใช้แอร์ได้ ค่ากลางค่าแอร์ร้อยห้าสิบ
นะก็เอาแอร์ตัวนี้มาเปิดได้ตามปกติเลยเสียค่าแอร์วันละร้อยห้าสิบ แค่นั้นก็นั่งพัก
เดี๋ยวทำกับข้าวกลางวันกิน หุงข้าวดีกว่า ไปหุงข้าวก่อน
โอ้ยลมเย็นทั้งวันช่วงเนี้ยลมโอเคสุดแล้วอะ
โอ้ยร้อน
ใครที่มากางเต็นท์ที่เนี่ย ตรงเนี้ยบอกเลยว่ามัน อยู่ในจุดที่เป็นรีสอร์ทเป็นที่ท่องเที่ยวของของ ของของที่เนี่ย ฝั่งเนี้ย มันจะเงียบสงบมากแต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาก็จะครึกครื้นเพราะว่าคน ที่มาพักผ่อนมาเที่ยวเล่นน้ำล่องแพอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะมาก ตอนนี้ฝนมามืดละ เมื่อ ฝนมาจากทางนู้นน่ะ
น่าจะพัดไปนะลมมันแรง ไม่น่าจะถึงเราหรอก คิดว่า <laughs> คิดว่าจะรอดทีไรไม่รอดทุกที
ถือว่าโชคดีมากครับ เพราะว่าเมฆฝนมันไม่ลอยมาถึงฝั่งนี้นะครับนะก็เลยไม่ต้องกางเต็นท์แบบอยู่กันเปียกๆ
อ๋อเธอถึงแล้วใช่ไหม เธอต้องจอดแล้วก็เธอก็เดินมาคาเฟ่แล้วก็บอกว่าไปยกของมาให้หน่อยจะมากางเต็นท์
ทริปนี้สนุกขึ้นมาทันทีครับ เพราะว่าเราสองคนจะได้เพื่อนร่วมทริปนะฮะเข้ามาแจมในการแคมปิ้งครั้งนี้ของเราด้วย อยู่ใน เย็นนี้ก็
พันกว่าบาท
ซี่โครงครับ
ดีไหม
ซี่โครงหมัก
มันจะดีอยู่นะ
ซอสบาร์บีคิว ซื้อซอสบาร์บีคิวสำเร็จมาเลย แล้วก็มาหมักไม่ต้องมา ปรุงอะไรมาก ไม่ง่ายแบบฉบับคนทำกับข้าวไม่เป็น
แล้วไม่บอกเขาก่อนแค่ไม่ต้องทำ
เฮ้ยมีแกงด้วยเว้ย โอ้โหแบบชุดใหญ่อะ
คือจริงๆจะซื้อระดับกลางแต่เสือก
เล่นร้องเพลงสากลได้ปะ
ร้องเพลงสากลเหรอ Happy Birthday เขาได้
แปดพันหมด
เออคริสต์มาสก็มีบางท่อนก็ลืมเหมือนกัน
เพลงที่ฟังบ่อยๆไง
เย็ดป้าป้าไง
เไม่เอา
เย็ดป้าป้า เบบี้ชักเออ
เออ
เย็ดป้าป้าอะไรนั่นแหละ อืมเขาต้องเรียกระดามาร้องนะ
พี่ใจ
อาถ้าเปิดมาอาจจะมั่วเนื้อได้
ชื่อเพลงที่อะไร
อยู่คนเหงาเหงา
ความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุ
เดือนนี้ได้ยอดเท่าไหร่วะ
กข์ ฉันกลับสุขใจ
ไม่ใช่บอกแสนแปดแล้วปูทำแค่สองพัน
ยังไม่ได้ส่งยอดเลย
สองแสน
นี่ก็เป็นค่ำคืนแรกครับที่พวกเราสนุกกันมากเลย ก่อนที่จะเข้านอนแล้วก็ตื่นเช้ามากินอาหารเช้าแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับสำหรับพวกเรา
ดูดแค่ตรงสีดำนะ
เบเกอร์
เอา test ให้เขาดูดิ test ให้เขาดู
เธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความ
แล้วตอน หัวค่ำมีแบบ คนเล่น ใคร
รักที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น
ถ่ายรูปใส่ชุดว่ายน้ำ หายใจไม่ได้แล้ว
ที่เธอยิ้มแบบนี้นะดีอยู่แล้วที่จะเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอเธอที่ผู้เดียว สวัสดีตอนเช้าครับ นี้อยู่ที่ ในคาเฟ่ก็ว่านั่งกินอาหารเช้า นะคนที่มากางเต็นท์ราคาดีเขาก็รวมอาหารเช้าด้วยนะครับ ก็จะมีข้าวต้ม มี อ่าพวกเบรกฟาสต์ไส้กรอกแฮมไข่อะไรพวกนี้ครับ ทริปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทริปที่สนุกมากๆนะครับตั้งแต่เราเดินทางมาจนถึงกินข้าวในตอนเช้านะครับร้านอาหารที่อยู่ตรงสามแยกนะก่อนทางที่จะเข้าไปสถานที่กางเต็นท์ต่างๆไม่น่าเชื่อครับว่า เจ้าของร้านข้าวนะพี่ๆเขายังจำเราได้เพราะว่าเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะแล้วก็เข้ามาที่สถานที่เรากางเต็นท์ก็ยังมาเจองูอีกนะฮะแล้วก็ได้มาร่วมทริปกับเพื่อนนะครับแล้วก็เดินทางด้วยกันเราได้มีเพื่อนร่วมทางนะครับแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับมันจะทำให้ทริปของพวกเรานั้นสนุกขึ้นมาอีกเยอะเลย พอ กินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ อาบน้ำเก็บเต็นท์อาบน้ำ งานแล้วก็ ไปกันต่อครับ หลังจากที่กินอาหารเช้าเสร็จนะครับพวกเราสี่คนก็อาบน้ำเก็บข้าวของเรียบร้อยนะครับแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเพื่อที่จะไปเจอกับเพื่อนที่รออยู่ทริปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ คนตื่นเต็นท์แคมปิ้ง ฝากด้วยค่ะ